สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตะพอและไทยสงขลาครับเราพาไปติดตามสภาพอากาศกันบ้างนะครับมันเป็นอะไรครับปีนี้ฝนเดือนห้าฟ้าเดือนหกโบราณว่ามันไม่ค่อยดีครับแบบนี้เพราะว่าปกติเดือนห้านี่มันหน้าแล้งครับแต่ว่าเดือนห้าปีนี้มันหน้าฝนครับถล่มอย่างหนักเลยครับที่ขนอมสิชลนครศรีธรรมราชท่วมหนักเลยครับ สงขลาบ้านเราแม้ว่า ฝนตก ไม่ หนักเท่าไหร่นะครับนอนหลับกันไปครับแต่ว่าต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตื่นมาจะเป็นฝันร้ายบ้านเต็มน้ำเต็มบ้านเลยครับเช้านี้หลายพื้นที่ก็ตกตั้งแต่เช้าสภาพอากาศนี่ปิดฟ้ามืดมัวพาให้ขี้ค้านไปทำงานจริงครับอากาศแบบนี้มันน่านอนอย่างเดียวครับพี่น้องสวนยางนี่จบเลยครับแบบนี้เอาไม่ได้ครับใครที่ไปกรีดเมื่อคืนครับฝนไม่ตกเช้านี้โดนเรียบร้อยครับน้ำเต็มจอก ส่วนสภาพอากาศตอนนี้จะเป็นยังไงจะตกถึงวันไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาวันนี้ถึงเวลาหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกซึ่งหมายถึงฝั่งสงขลาบ้านเราเนี่ยครับยังคงมีฝนหรือว่าฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่นะครับมีฝนหนักบางแห่งตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาเลยครับโดยเฉพาะชุมพรสุราษฎร์และก็นครนี่สีแดงแจ้งเลยครับส่วนสงขลาพัทลุงสีเหลืองนะครับยังน่าห่วงเหมือนกันต้องเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมฉับพลันกันให้ดีครับตอนนี้ประเภทมาเร็วไปเร็วที่เขาเรียกว่าน้ำป่าไหลหลากนั่นแหละครับเอาไม่ทันจริงๆครับโดยเฉพาะวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับส่วนทะเลก็คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรพี่น้องชาวเลชาวประมงพื้นบ้านนี่เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนครับอย่าเพิ่งออกทำการประมงครับเพราะว่าคลื่นสูงเป็นห่วงนะครับเป็นห่วง